วันนี้เรามา ทอนคาเฟ่มากินกาแฟยามเช้า brunch time เช้านี้อากาศดีมาก
แม่มากับ
ลมเย็นกำลังดี ฮะ โอ้ วิวดีมาก วิวแบบวิวสวยมากทุกคน <sighs> ไม่ได้มาแบบ กินข้าวเขาเรียกว่าอะไรมาชิลๆตอนเช้าที่คาเฟ่แบบนานมากแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่แป้งก็เข้างานเช้า วันนี้เลิกงามยามดีนะจ๊ะ มาซะหน่อย อ่าฮะ วันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงนะคะ lunch time ร้านชื่อว่าBoundary Island นี่ร้าน อ่ะ รถบัง ร้านแถวบ้าน เบียร์สดเหรอ โอ้ แม่บอกว่าอันนี้เป็นโรงเบียร์ ว้าว
ถึงห้อง
Dobby Hops
ฉันน่าจะมาจบตรงนี้
Too late. Do we have to book in advance? โอ้
I don't know.
ทางเข้าคือร่มเย็นมาก ว้าว
ไม่ อืม
ว้าว มีคริสต์มาสด้วย นี่ไงเมนู แม่ บรรยากาศในร้านดีมาก ร้านคือกว้างมาก อย่าง กินเลยย่ามาแล้ว
ไม่น่ารักอีก
อันนี้เป็น garlic bread อันนี้เป็นพิซซ่าแม่เรียกมันว่าอะไรนะ
Prawn chorizo
Prawn chorizo เป็นยังไง garlic bread ในรีวิวสิ
อร่อยนุ่มแบบพิซซ่า garlic bread
ว้า <laughs>
บอกมันว่าแซ่บ
กุ้งเด้งมาก
หอยนางรมหอยอะไรนะ
หืม